Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I do นะครับ ช่องที่ทุกท่านไม่ได้รอคอยนะครับ อืม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการถ่าย vlog ที่ถูกต้องนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเราก็ต้องไปดูวิธีการถ่ายที่ผิดก่อนนะครับ วิธีการถ่าย vlog ที่ผิดนะครับ หรือการถ่าย vlog แบบขี้โม้ขี้โม้ครับ เขาจะอยู่นิ่งๆนะครับ เขาจะไม่เคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยครับแบบเนี้ยการเป็นการถ่ายที่ผิดนะครับ วิธีการถ่ายที่ถูกต้องไปดูกันเลยครับ นี่ครับถ่าย vlog ครับนี่ครับ เนี่ยถ่าย vlog ครับ
จะบอกให้เธอได้รู้
อืมนี่ครับ vlog อีกครับ เนี่ย vlog ครับ
ไปไหน Baby คุณแม่ที่สุดของใจ Baby คุณแม่ที่สุดของใจ ไอ้คนน่ารักไอ้คนน่ารักไม่ได้อยากฝากผมอยากจะรักคุณจริงๆเนาะไอ้คนน่ารักไอ้คนน่ารักไม่ได้อยากฝากผมอยากจะรักคุณจริงๆเนาะไอ้คนน่ารักไอ้คนน่ารักไม่ได้อยากฝากผมอยากจะรักคุณจริง
นี่ครับถ่าย vlog ที่ถูกต้องเคลื่อนที่นะครับ ต้องเดินนะครับเพราะว่า vlog แปลว่าเดินก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เฮ้ยมีคนจะไล่ผมนะครับเมื่อกี้เนี่ยตกใจหมดเลยนะครับ เดินตลาดแล้วโดนไล่อะครับน้องๆ